ก็กราบสวัสดีวัยรุ่น Infestation กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแบบบอก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งหัดเล่น อะไรประมาณนี้ เออ มาแนะนำเรียนแรก ก็เป็นตัวละครมาแรกมาหน้าแรกเราก็จะเป็นประมาณเนี้ย ตัวละครให้เลือกแต่งตัวตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็กดนี่ ไป สำหรับคนที่ตั้งตัวละครเสร็จแล้วก็จะมาบอกข้างล่างนี้เสียนี้ อันแรกก็จะเป็นกระเป๋าของเรานั่นเอง กระเป๋า เอาไว้ลงเล่นในแมปต่างๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น skill นะ ต้องยิงแบบยิงผี มาอัพ ประมาณนี้ สำหรับผมก็อัพได้ว่าแค่ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าต้องอัพอะไรก่อนนะ ก็อัพอัพไปเลย อันที่สามก็จะเป็น เสื้อผ้าการแต่งกายของเรานั่นเอง ว่ามันน่าจะต้องเติมหรือเปล่า อันที่สี่ก็จะน่าจะเป็นชื่อหรือเปล่ามั้ง น่าจะเป็นชื่อแหละ ไปมา อันต่อไปก็เป็น Market ของเรานั่นเอง Market ก็จะมีแบบพวกซื้อปกติเลย พวกแม็ก มีดคาตานะต่างๆ แล้วก็เกาะ แล้วก็อาหารจำเป็นเลยเนี้ยอาหาร แล้วก็พวกยาพวกโล่ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นของแต่ง หรือเปล่า อันนี้จะเป็นตัวละครเนี่ย ตัวละคร ต้องเติม จะมีฟรีให้สองตัว แล้วจะมีให้เติมด้วย มาอันนี้ อีเวนต์ อันแรกก็จะเป็น น่าจะเป็น เฮ้ยกดไวไป ขั้น อ๋อ ขั้น เป็นขั้น ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น quest จะไม่เจาะลึกนะนี่ มาสนุกกันเอง อันนี้ก็จะเป็น เล่นในแบบตามเวลาที่กำหนดนะ ประมาณสามชั่วโมงก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ผมเล่นมาได้สักพักแล้ว ไปข้ามไปอันนี้ community ของเรา น่าจะเป็น clan นี่ clan แล้วก็มานี้ก็ ตั้งค่านะ ไม่มีอะไรมากตั้งค่า อันนี้ไม่ได้ปรับอะไรเลย ใครอยากปรับตามก็แล้วแต่ มานี้คำว่า play game มันจะมีให้เลือกเซิร์ฟ ที่แนะนำเลยที่เขาเล่นกันเยอะๆ อันนี้ อันแรก beginner อันแรกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย beginner เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก ก็คนมีคนเล่นอยู่นะ อันที่สามก็จะเป็นพรีเมียมเติมน่าจะต้องเติมอันนี้ อันนี้คือ อะไรไม่รู้แต่สุดท้ายน่าจะเป็นแบบ สร้างนะสร้างแล้วมาเจอกันนะ ไปจะลงลองลงสักเซิร์ฟ อันนี้แบบห้าแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะยิงไม่ได้หรือเปล่า อันนี้น่าจะยิงได้มั้ง น่าจะประมาณนี้แหละผมก็ไม่รู้อะไรมาก จะมาแบบ เข้าไปในเกมเลย เดี๋ยวจะจะมาบอก ยู ไอ การกดอะไรต่างๆการเดินการวิ่งอะไรประมาณนี้กด ทุกคนน่าจะรู้นะกด W ก็คือการเดินธรรมดา แล้วถ้ามีชิปด้วยก็คือการวิ่งกดชิปกดชิปคือวิ่ง ถอยหลังก็ กด S นะแต่ถ้ากดชิปไปด้วยมันก็จะไม่ถอยหลัง ถ้ากด S อย่างเดียวถึงจะถอยหลัง กด A ก็ หันไปทางซ้ายเดินไปทางซ้าย กด D ก็ไปทางขวา spacebar spacebar กระโดด กด อะไรอีกอะกดชิปเออกดชิป การนั่งนะ ชิปการนั่ง แล้วก็กด A A L T หรือ A I T สักอย่าง เนี่ยตัวเนี้ย คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนซ้ายขวาดิเออนี่ กด C เพื่อเป็นมุมมองมุมมองข้างใน นี่เท่จัดเท่จัด กด Z ก็คือการนั่ง กด I ก็เปิดกระเป๋านะกด I กด M ก็แผนที่ เป็นแผนที่ ถ้าจะกดแบบเลือกปืนก็กดตัวเลขนะตัวเลขข้างบนอะ เนี่ย เออเนี่ยตัวเลขข้างบน จะมีคีย์ลัดอยู่อะนี่ตรงนี้กด Q กด Q จะเป็นนี้เลยนี่กด Q ถ้ากดเลขก็กดได้เหมือนกัน นี่กดเลขกดเลข ประมาณนี้ มันก็ไม่ มันก็ ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะ บอกคนไม่รู้ไง เออใจไหม บอกคนไม่รู้ สำหรับใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาเลย จะทำคลิปสอนแน่ อันนี้ก็ เออพวกร้านค้านะ ผมผมผมเดินมาต้องไกลไง เดินมาจาก ที่อะไรสักอย่าง ตรงนี้แหละ safe zone เออไม่มีอะไรมากคลิปนี้ ลาไปก่อน กันใครอยาก สอนอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ ไปละ